ทุกคนรู้หรือไม่ว่าข้อมูลสถิติคือหนึ่งในเบื้องหลังสำคัญของแผนงานและนโยบายต่างๆของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ที่ส่งผลโดยตรงกับประชาชนทุกคนในประเทศครับ
ตอนนี้สภาพัฒน์รับผิดชอบทั้งแผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทแผนปฏิรูป แล้วก็แผนพัฒนาเอง ซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่อง ขอยกตัวอย่างสองยุทธยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการเพิ่มศักยภาพของทุนมนุษย์ อีกยุทธหนึ่งคือในเรื่องของการสร้างความเสมอภาค แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำ ถ้าเราไม่มีข้อมูลอ่ะเราไม่สามารถที่จะประเมินได้เลยว่านโยบายของรัฐบาลที่ใส่ลงไปมันมีผลอย่างไรบ้าง นั้นสถิติเนี่ยการที่เขาทำสำรวจก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ เป็นเครื่องมือที่ดีนะคะ ในการที่สภาพัฒน์จะหยิบข้อมูลตรงนั้นมาใช้
นอกจากนี้ข้อมูลสถิติยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาด้านอื่นๆของภาครัฐ เช่น ด้านการศึกษาที่ต้องใช้ข้อมูลสถิติจำนวนนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา ปริมาณการผลิตครูในแต่ละสาขา จำนวนสถานศึกษา เพื่อกำหนดนโยบายและการวางแผนพัฒนาการศึกษา ในการสร้างกำลังแรงงานที่มีคุณภาพของประเทศ หรือในด้านการเกษตรที่ใช้ข้อมูลสถิติเนื้อที่การเพาะปลูก ผลิตผลทางการเกษตร ราคาสินค้าเกษตรกรรม ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งน้ำ การชลประทาน เพื่อวางแผนพัฒนาทางการเกษตรของประเทศ หรืออย่างด้านการคมนาคม ก็สามารถใช้ข้อมูลสถิติปริมาณการขนส่งทางถนน ทางน้ำ และทางอากาศ ในการปรับปรุงเพื่อพัฒนาการคมนาคมและขนส่ง หรือในด้านสาธารณสุขเอง ก็สามารถใช้ข้อมูลสถิติเกี่ยวกับการเกิด การเจ็บป่วย หรือการเสียชีวิตของประชาชน สำหรับใช้ในการศึกษาและพัฒนาด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีมีคุณภาพ และส่งผลให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโตตามไปด้วย จะเห็นได้ว่าข้อมูลสถิติถือเป็นกุญแจในการบริหารงานและพัฒนาประเทศในทุกมิติ เป็นเครื่องมือในการจัดทำแผนงาน กำหนดนโยบายหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ประชาชนอย่างรอบด้านและตรงจุด รวมไปถึงวางแผนและคาดการณ์แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของประเทศในอนาคตด้วยครับ ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี ร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ